เดินวันละหมื่นก้าวดีจริงหรือ
โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ หลายท่านคงเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า จงเดินให้ได้วันละ 19,000 แล้วสุขภาพของเราจะดีนะคะ และบางท่านอาจจะรู้สึกท้อที่พยายามเดินเท่าไหร่ ก็ยังไม่ถึงเป้าหมาย 19,000 สักทีค่ะ จริงๆแล้วที่มาของคำกล่าวนี้มาจากคำโฆษณานะคะ ของบริษัทญี่ปุ่นที่ผลิตเครื่องนับก้าวตั้งแต่ปี 1965 และยังคงติดหูผู้คนทั่วไปจนถึงปัจจุบันค่ะ จะว่าไปแล้วนะคะ เป้าหมายของการเดินวันละ 19,000 เพื่อสุขภาพที่ดี ก็มีเหตุผลรองรับอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะคนวัยทำงานมักจะเดินได้วันละราวๆ 5,000 ถึง 7,900 ถ้าเพิ่มออกกำลังกายอีกวันละ 30 นาที ก็น่าจะได้ประมาณสัก 3,000 ถึง 4,900 ได้นะคะ รวมๆแล้วน่าจะใกล้เคียงกับ 19,000 ต่อวันค่ะ และนี่คือที่มาของวันละ 19,000 นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็มีงานวิจัยเร็วๆนี้นะคะ ที่พิสูจน์แล้วว่าการเดินที่ต่ำกว่าเป้าหมายวันละ 19,000 อาจจะเดินได้วันละ 7,000 ถึง 19,000 ประมาณนี้นะคะ ก็ยังส่งผลดีต่ออัตราการเสียชีวิตของผู้ร่วมวิจัยไม่น้อยกว่าการเดินวันละ 19,000 เช่นกันค่ะ เขาบอกว่าการเดินให้ได้อย่างน้อยวันละ 7,000 ถึง 8,900 น่าจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างแน่นอนค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ยังมีงานวิจัยอีกหลายชิ้นที่พิสูจน์แล้วว่า การเพิ่มจำนวนก้าวเดินให้มากขึ้น ส่งผลดีต่อสุขภาพมากกว่าการเดินให้ถึงเป้าหมายด้วยซ้ำไปนะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ มีงานวิจัยนะคะทำในคนไข้โรคเบาหวานที่ให้คนไข้เดินเพิ่มขึ้นจากการเดินเฉลี่ยวันละ 5,900 เพิ่มเป็น 6,209 ค่ะ ทำให้คนไข้ควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้น อีกงานวิจัยหนึ่งนะคะทำในคนไข้ของผู้หญิงสูงอายุที่มีไขมันในเลือดสูงค่ะ ให้คนไข้เดินเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจาก 6,800 ให้กลายเป็น 8,509 ต่อวันค่ะ พบว่าจะช่วยทำไขมันในเลือดนั้นลดลงด้วยนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ยังมีงานวิจัยชิ้นอื่นๆ ที่เปรียบเทียบคน2กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเดินน้อยกว่าวันละ 4,900 กลุ่มที่2นะคะ เดินมากกว่าละ 8,900 เขาพบว่ากลุ่มที่เดินมากมีอัตราการเสียชีวิตน้อยกว่ากลุ่มที่เดินน้อยค่ะ นั่นคือ ข้อมูลทั้งหมดที่เขาบอกมานะคะ จากข้อมูลนี้ก็พอสรุปได้ว่า ถ้าท่านสามารถเดินได้ถึงหรือเกินวันละ 19,000 อยู่แล้ว ก็ขอให้เดินต่อไปค่ะ แต่ถ้าท่านที่เดินได้น้อยกว่านั้นไม่ถึง 19,000 ก็ไม่ต้องท้อนะคะ ขอให้ลองตั้งเป้าหมายและเดินให้ได้สักวันละ 8,900 เชื่อว่าสุขภาพของท่านจะดีขึ้นอย่างแน่ๆนะคะ แต่ถ้าใครที่เดินได้น้อยจริงๆ แค่ลองเริ่มตั้งเป้าหมายที่จะพยายามเพิ่มขึ้นสักวันละ 1,000 ถึง 2,900 แล้วลงมือปฏิบัติให้จริงจังนะคะ ถ้าท่านทำได้ ก็ค่อยๆขยับเพิ่มเป้าหมายขึ้นไปช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ เชื่อว่าการเดินให้มาก ส่งผลดีต่อสุขภาพของเราอย่างแน่นอนนะคะ เดิน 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 แล้วมาเดินกันนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast